สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1ภาษาพาที บทที่4 ตามหา จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องได้ ข้อ 2 นักเรียนสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ ข้อ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่าน หนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้คือ หนังสือเรียนภาษาพาที เด็กๆ คะ ไปหยิบหนังสือขึ้นมาเรียนกันเลยค่ะ บทที่ 4 ตามหา ให้เด็กๆ เปิดหน้า 34 เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำกันค่ะ ให้เด็กๆชี้คำแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง คออคอ ผออูกอผูก ลออานอลาน ออยออยไม่โทอ้อย ดอเอนอเดิน ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น นออำนำไม่โทน้ำ เล่นน้ำ ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง กรออะกระ พรออัวนอพรวน กระพรวน ทออีทีไม่เอกที่ ลอแอะและ ตอแอแต่ไม่เอกแต่ ตออามอตาม หออายอหาย ดออะงอดัง อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ วอเอเว ลออาลา เวลา ทออะนอทัน ทออีที ทันที ปอโอกอโปกไม่ตีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก กรออุงอกรุงไม่จัตวากรุง กรออิงอกริงไม่จัตวากริง กรุง กริง ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นคำกันค่ะ คอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง เก่งมากค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเปิดหน้า 35 แล้วชี้คำ แล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ ตามหา ภูผา หาอ้อย ไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ หน้า 36 ค่ะเด็กๆ ภูผา ผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผา ผูกกระพวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที เก่งมากค่ะเด็กๆ งานที่มอบหมายวันนี้คือให้เด็กๆอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ 4 ตามหาค่ะ ให้เด็กๆอ่านทบทวนบทเรียนวิชาภาษาไทยในหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่ 4 ตามหา หน้า 34 ถึงหน้า 36 ค่ะสำหรับหน้าที่ 36 นี้ คุณครูขอมอบหมายให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ลงบนหัวกระดาษด้วยตัวบรรจง และให้ผู้ปกครอง ลงชื่อไว้ด้านล่าง ดังตัวอย่างที่คุณครูได้ถ่ายรูปมาให้ดูนี้นะคะ เพื่อที่คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจเช็คงานของเด็กๆค่ะและคุณครูต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะ การส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย คือ หนังสือเรียนภาษาพาที หน้า 36 ที่มีลายเซ็นผู้ปกครอง ส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ คุณครูขอฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆอัดคลิปการอ่านสะกดคำส่งคุณครูประจำชั้น ซึ่งคลิปการอ่านนี้เป็นคะแนนเก็บของเด็กๆ 10 คะแนนค่ะ เด็กๆจะต้องอัดคลิปการอ่านสะกดคำในหนังสือเรียนภาษาพาที บทที่ 1 ใบโบกใบบัว หน้า 2 รู้จักคำนำเรื่อง ส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียน ได้จนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม 2564 ค่ะ ตัวอย่างการอัดคลิป การอ่านสะกดคำ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน ภาษาพาที บทที่ 1 หน้า 2 รู้จักคำนำเรื่อง แล้วให้เด็กๆอัดคลิปการอ่าน ดังตัวอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีจริงขยันยิ่ง ชั้นป .1/5 เลขที่ 1 วันนี้หนูจะมาอ่านสะกดคำให้คุณครูฟังค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ตออาตา งออางา ขออาขา หออูหู หออางอหาง งออัวงองวง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบ บัว มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไมไม้เอกไม่ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ